ก็มีตัวแทนจากกลุ่มสมาคมประมงเนี่ยแหละค่ะมาให้ดอกไม้แล้วก็มาจากหลายจังหวัดเลยนะคะแล้วก็มาบอกว่าขอบคุณท่านนายกมากเลยที่อนุมัติงบนะคะก็มีการอนุมัติงบกลางค่ะ 1,622 ล้านบาทนะคะเพื่อดำเนินโครงการชดเชยเรือประมงจำนวน 923 ลำจากกรณี IUU นะคะซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ค้างคาตั้งแต่รัฐบาลก่อนการเลือกตั้งนะคะอันนี้ก็มาอนุมัติงบประมาณที่รัฐบาลดิฉันนะคะแล้วก็เขาก็เลยมาขอบคุณค่ะอันนี้ก็ดิฉันไม่ได้จะแบ่งแยกว่าเป็นประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะมันไม่ใช่นะคะ แล้วก็ส่วนการแก้ไขเรื่องปัญหาของปลาหมอคางดำเองนะคะในวันที่พี่น้องมา ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะอันนี้จริงๆเป็นทุกๆกลุ่มนะคะเราไม่แบ่งแยกอยู่แล้วว่าใครจะมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะวันอังคารเรามีการประชุมครม.กันเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีมาหมดรองนายกมาหมดนะคะแล้วก็เมื่อมีม็อบหรือว่ามีคนมาเรียกร้องอยู่ข้างหน้าทำเนียบเราก็ได้ส่งเลขานายกนะคะ รองเลขานายกนะคะท่านสมคิดเชื้อคงนะคะไปคุยแล้ววันนั้นก็มีอธิบดี ด้วยนะคะก็ไปคุยกันจริงเราให้เกียรติพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะบางทีบางอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของ กระทรวงอื่นๆก็ให้รัฐมนตรีลงไปบ้างปลัดลงไปบ้างอธิบดีลงไปบ้างซึ่งก็ส่งตัวแทนไปรับไปคุยทุกครั้งนะคะไม่มีการละเลยพี่น้องประชาชนนะคะดิฉันเองวันนี้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันไม่เคยคิดว่าจังหวัดไหนต้องอะไรยังไงทุกที่เป็นประเทศไทย นะคะดิฉันเป็นนายกดิฉันต้องดูแลพี่น้องทุกๆจังหวัด นะคะมันไม่จำเป็นว่าต้องเลือกว่าใครเป็นใคร มันเลือกได้เหรอคะมันไม่ใช่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของปลาหมอคางดำต่อจากที่รัฐบาลของนายกเศรษฐานะคะมีการอนุมัติงบกลางปี 67 นะคะเพื่อดำเนิน 7 มาตรการที่จะควบคุมแล้วก็กำจัดปลาหมอคางดำค่ะส่วนปีนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบงบกลางจำนวน 98 ล้านบาทเพื่อดำเนินการต่อนะคะแล้วขณะเดียวกันค่ะเราก็รับข้อเสนอของ4ข้อนะคะของกลุ่มเกษตรกรซึ่งมีการดำเนินไปแล้วในบางเรื่องนอกจากเรื่องงบประมาณก็มีการตั้งคณะทำงานอีกด้วยนะคะเพื่อที่จะคุยกันเรื่องนี้ในเชิงลึกมากขึ้นแล้วก็พยายามจะ ทำตามที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องนะคะอันนี้เราก็เพื่อคุยกันนะคะพิจารณากรอบความช่วยเหลือการเยียวยาแล้วก็ผู้คนที่ได้รับผลกระทบนะคะอันนี้เราก็ทำกันอย่างจริงจังค่ะ รัฐบาลนะคะก็ได้ดำเนินทุกๆข้อเรียกร้องของประชาชนนะคะโดยเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะคะก็อย่างที่ได้กล่าวไปค่ะ